เนาะส่งกำลังใจเติมพลังบวกให้กันเหมือนเดิมนะคะก็ไลฟ์สดพูดคุยกันเรื่องทั่วไปนะคะเนาะ ท่านค่ะนะคะเนาะก็ ทักทายเป็นกำลังใจกับทุกบ้านเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจบ้านสวนภูวนาถบายช่างออดขอตัวก่อนนะครับแบตจะหมดแล้วอะไรแบบนี้เราก็คอมเมนต์กันไม่ได้อันนี้ก็เราก็เนาะเข้าใจกันนะคะเนาะเข้าใจเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะบางท่านก็อยากมาให้กำลังใจแต่ว่าคอมเมนต์ไม่ได้ก็มาให้กำลังใจอยู่ข้างบนนะคะเนาะขอบคุณกำลังใจที่อยู่ข้างบนด้วยนะคะดีออนเห็นโปรไฟล์เพื่อนๆเข้ามาหลายท่านเลยนะคะเนาะแต่อาจจะคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนดีออนนะคะเนาะคอมเมนต์ไม่ได้เราก็ไปให้กำลังใจก็สวัสดีครับพี่ธนาวดีคนสวยนะคะเนาะคนสวยกับคนหล่อก็ทักทายกันนะคะเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะขอบคุณสุวารีนะคะเนาะเป็ดเป่าแฟมิลี่บอกเคยบ้านนอกสวัสดีค่ะเข็มทองประเสริฐสวัสดีจ้าคุณดีออนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณเข็มทองประเสริฐเป็นช่วงท้ายๆแล้วดีออนก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะสำหรับกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะทั้งเพื่อนๆที่ไปแล้วดีออนก็จะเอาโปรไฟล์ไปให้กำลังใจนะคะก็ให้กำลังใจอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เข้าบ้านได้แต่คอมเมนต์ไม่ได้ก็แต่ก็ดีกว่าก่อนหน้านี้คือเรารักป่ะนะคะน้องก็ทักทายเป็นกำลังใจกันนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะนะหะหรือไทยยายไทยส่งสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจจ้าสวัสดีค่ะสวัสดียายไทยด้วยนะคะหลายๆเนาะ ที่อินเดียตอนนี้น่าจะเวลาก็น่าจะใกล้เคียงกันนะคะเนาะ คุณยายสบายดีก็ทักทายลูกผู้ชายเลิฟไทยแลนด์ซึ่งอะไรแบบนี้นะคะก็จะชอบโปรไฟล์นั้นมากนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะโปรไฟล์นี้ก็ชอบเหมือนกันนะคะเนาะ พี่เวนแฟนเพจสวัสดีค่ะคุณบานพึ่งเท่าไหร่นะคะเนาะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ช่วงนี้ไม่ได้วิ่งนะคะเนาะก็ วราพรหนูคงบอกปุ้ยปุ้ยสวัสดีค่ะเชื่อว่าเราทุกคนเข้าใจกันนะคะเนาะพยอมแฟนเพจสวัสดีค่ะคุณดีออนแวะมาส่งพลังใจจ้าขอบคุณพลังใจขอบคุณกำลังใจจากคุณค่ะเนาะสำหรับปุ้ยปุ้ยนะคะขอบคุณมากๆค่ะเป็นปุ้ยปุ้ยภาคภาษาไทยนะคะเนาะลุงเอกพาเราบอกขอตัวก่อนนะครับขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณลุงเอกพาใจนะคะพี่เล็กนัทสุดาไหว้ค่ะทักทายกับแม่กัลยาห่วงรักค่ะปุ้ยปุ้ยก็ทักทายแม่จันบายสีสไตล์บ้านๆกอดๆจ้านะคะเนาะก็กอดๆเป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะก็ระบบดันให้ดีออนส่วนก็ไม่ใช่ส่วนใหญ่นะคะ3คลิปที่ดันเมื่อวันที่ดันเมื่อวานเป็นคลิปรีมิกทั้งหมดเลยนะคะก็คลิปอีกคลิปหนึ่งก็เป็นคลิปค่ะคุณพี่ก๊อฟนะคะเนาะทักทายกับพี่ก๊อฟณัฐานุชท่องพูนะคะน้องพี่ก๊อฟก็ ช่วงเวลาวันหยุดแบบนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะทำงานส่งกำลังใจค่ะนะคะสุวารีซัพพอร์ตส่งกำลังใจให้นะคะขอบคุณกำลังใจจาก สุวารีซัพพอร์ตนะคะขอโทษขออภัยส่งกำลังใจให้ในครั้งหนึ่งนะคะเนาะขอบคุณมากๆน่ารักมากๆเลยนะคะเนาะอันนี้แบบเราประทับใจเลยนะคะเนาะประทับใจเลยเพราะว่าอะไรคอมเมนต์ไม่ได้เราก็ยังโทษขออภัยด้วยนะคะเนาะธนาวดีแหวนเพชรสวัสดีค่ะณัฐานุชทองภูค่ะธนาวดีแหวนเพชรบอกพี่เพนสวัสดีจ้านะคะขอบคุณมากๆค่ะ ในวิกฤตในแต่ละวิกฤตก็มีโอกาสให้เราเสมอนะคะเนาะก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะเนาะสำหรับของดีออนก็คือเหมือนระบบเขาก็ ช่วยได้ตามปกติเลยนะคะแต่ของดีออนคือคอมเมนต์ไม่ได้เลยสำหรับเพจนะคะก็ถ้าคอมเมนต์ได้ก็จะเป็นโปรไฟล์นะคะเนาะไปคอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเพื่อนๆนะแต่ก็แฟนเพจสวัสดีทุกท่านค่ะแม่จันบายสีสไตล์บ้านๆสวัสดีน้องดีออนจ้าสวัสดีค่ะแม่จันขอบคุณมากๆนะคะ พี่เล็กก็สวัสดีค่ะทักใจนะคะลูกผู้ชายเลิฟไทยแลนด์แฟนเพจก็ทักทายบุปชาติเพนสวัสดีครับปุ้ยปุ้ยบอกไม่ไปหาเด้อพี่วราพรเจ้านายให้พักผ่อนคิดฮอดค่ะนะคะเนาะเข้าใจกันค่ะเนาะสำหรับปุ้ยปุ้ยนะคะขอบคุณมากๆค่ะเป็นปุ้ยปุ้ยภาคภาษาไทยนะคะเนาะลุงเอกพาเราบอกขอตัวก่อนนะครับขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณลุงเอกพาเนาะขอบคุณมากๆค่ะชื่อตุ่นแล้วไงน่ารักสวัสดีค่ะคุณพี่เพนนะคะทัศนีสายบุญบอกเอาแอดมินเปิดใจไว้ให้นะคะได้เลยค่ะคุณขวัญนะคะส่งกำลังใจค่ะนะคะสุวารีซัพพอร์ตส่งกำลังใจให้นะคะขอบคุณกำลังใจจาก สุวารีซัพพอร์ตนะคะขอโทษขออภัยส่งกำลังใจให้นะคะขอบคุณพลังใจขอบคุณพลังบวกนะคะก็วันนี้นะดิออนก็เนาะได้เปลี่ยนโปรไฟล์อีกแล้วครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าไฟล์นะคะเนาะ กวางโฟกสวัสดีมาดามจอยค่ะนะคะกวางโฟกสวัสดีครับน้องกีตาร์ด้วยนะคะเนาะมาดามจอยแฟนเพจบอกยายุกับแมวจอมซนสวัสดีจ้านะคะยายนางคนงามส่งบินของพี่วราพรแฟนเพจนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะช่วงนี้ก็ออกกำลังกายจากการวิ่งอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายจากการวิ่งนะคะสวัสดีคุณสายตระคำสวัสดีนะคะคุณสายตระคำก็สวัสดีคุณเดียวรักชาติค่ะพี่เดือนผ่องก็สวัสดีค่ะยายนางคนงามนะคะพี่เดือนผ่องก็เข้ามารับชมการไลฟ์สดของลีออนมาพูดคุยมาทักทายมาคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันนะคะเนาะก็ขอบคุณมากๆด้วยนะคะเนาะยายออนแฟนเพจสวัสดีคุณธนาวดีค่ะนะคะขอโทษขออภัยด้วยนะคะเนาะธนาวดีแหวนเพชรสวัสดีค่ะณฐานุทองภูค่ะธนาวดีแหวนเพชรบอกพี่เพนสวัสดีจ้านะคะขอบคุณมากๆค่ะดีนะคะเนาะกระดกออนไตพิเชษสวัสดีค่ะแม่กัลยาเป็ดปอแฟมิลี่บอกรักรักค่ะยายยูนนะคะเนาะ คุณคัตูดก็บอกนามาเต good morning นะคะก็ยืนฟังยืนให้กำลังใจนะคะเนาะปุ้ยปุ้ยบอก นะสุดาฝนตะคุสวัสดีค่ะนะคะก็ทักทายกับพี่เล็กนะคะเนาะลูกผู้ชายเลิฟไทยแลนด์แฟนเพจสวัสดีสาครับนะคะพี่แหวนเพชรสวัสดีพี่ธัญญานะคะหาหรือไทยยายไทยสวัสดีคุณธัญญาค่ะนะคะก็สวัสดีทักทายกับพี่ธัญญาด้วยนะคะก็เหมือน1 ชั่วโมงแบบช้ามากๆเลยนะคะเนาะ พระท่านค่ะนะคะก็ ทักทายเป็นกำลังใจกับทุกบ้านเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจบ้านสวนภูวนาถบายช่างออดขอตัวก่อนนะครับแบตจะหมดแล้วพวกเราไม่ได้ออกกำลังกายกันนะคะในช่วงนี้นะคะ การออกกำลังกายของพวกเรานะคะโดยการวิ่งอาจจะออกกำลังกายกันไม่ได้เต็มที่นะคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้วิ่งกันที่พยอมนะคะแม่แหม่มวิราวันก็สวัสดีค่ะพยอมแฟนเพจนะคะเนาะสันติพมาราภาจันทบุรีสวัสดีค่ะพี่ลูกผู้ชายเลิฟไทยแลนด์แฟนเพจด้วยนะคะเนาะก็ทักทายเป็นกำลังใจกันนะคะเนาะก็ทักทายนะคะเนาะทักทายเป็นกำลังใจกันนะคะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณ กำลังใจดีๆที่อยู่ข้างบนด้วยนะคะเนาะน่ารักมากๆนะคะมายืนส่งยิ้มส่งกำลังใจให้ทักทายกับช่างออดนะคะหรือไทยยายไทยสวัสดีทักทายทุกบ้านอีกรอบนะคะเนาะสันติพมาราภาจันทบุรีก็สวัสดีค่ะพี่วงเดือนนะคะเนาะก็ขอบคุณมากๆค่ะ อายายขานแฟนเพจสวัสดีค่ะยายยูนเป็ดเปาแฟมิลี่สวัสดีค่ะพี่ดีออนสวัสดีค่ะสวัสดีน้องนุชเป็ดเปาแฟมิลี่ด้วยนะคะเนาะนาฐานุทองฟูก็ขอบคุณมากๆนะคะเมื่อวานปุ้ยปุ้ยก็ ขึ้นนิดเดียวใช่ไหมหรือว่าดีออนจำวันผิดเมื่อวานเลยเนาะที่ปุ้ยปุ้ยขึ้นนี่ถึงหลักหมื่นนี่ดีออนก็ดีใจมากๆแล้วนะคะเนาะ แค่คนธรรมดาคนหนึ่งก็ทักทายสวัสดีนะคะพี่ก๊อฟนะคะเนาะสไปมาเลยกำลังใจดีออนสวัสดีค่ะยายนางคนงามขอบคุณยายนางคนงามมากๆค่ะมาดามจอยแฟนเพจบอกความโฟกสวัสดีจ้าสไปมาเลเซียแม่ลูกห้าช่วงนี้อาจจะเป็นนะคะพี่บุญลือสวัสดีค่ะโกศลคนโก้แฟนเพจนะคะลุงเอกพาเราก็สวัสดีค่ะแค่คนธรรมดานะคะยายนางคนงามสวัสดี จ้าเนาะไม่ PM นะคะเนาะ 11 AM นะคะเนาะพี่เพนแฟนเพจสวัสดีค่ะคุณปุ้ยปุ้ยนะคะลูกผู้ชายเริ่มไทยแลนด์แฟนเพจบอกปุ้ยปุ้ยสวัสดีครับนะคะเนาะ ปุ้ยปุ้ยก็ขอให้เรา ช่วงเวลานี้นะคะเนาะการเข้าไปหาเพื่อนๆหรือว่าไปให้กำลังใจเพื่อนๆเราอาจจะทำได้ไม่เยอะเท่าที่เราเคยทำมาก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆทุกคนเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะน้องโอผ่านแล้วเรียบร้อยนะคะน้องก็ยินดีกับน้องโออีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะบุญลือบอกแค่คนธรรมดาคนหนึ่งสวัสดีค่ะนะคะวันนะกำลังใจดีออนสวัสดีค่ะยายนางคนงามขอบคุณยายนางคนงามมากๆค่ะมาดามจอยแฟนเพจบอกความโฟกสวัสดีจ้าสะใภ้มาเลเซียแม่ลูกห้าช่วงนี้อาจจะเป็นทุกกำลังใจเลยนะคะอีกประมาณ3นาทีนะคะดีออนก็จะคืนเวลาให้กับเพื่อนๆแล้วนะคะเนาะก็ขอบคุณมากๆที่มาส่งกำลังใจให้กันนะคะเนาะโปรไฟล์ของเพื่อนหลายท่านเข้ามาเหมือนกันนะคะเนาะแต่บางท่านก็อาจจะคอมเมนต์ไม่ได้นี่ก็เข้าใจเลยเพราะว่าดีออนก็เป็นเหมือนกันนะคะบางครั้งก็ได้แค่ไปกดไลค์นะคะเนาะไปกดไลค์ให้เพื่อนแล้วก็ยืนฟังเพื่อนแฟนเพจสวัสดีทุกท่านค่ะแม่จันบายสีสไตล์บ้านๆสวัสดีน้องดีออนจ้าสวัสดีค่ะแม่จันขอบคุณมากๆนะคะพี่เล็กก็สวัสดีค่ะถ้าบางคนคือแอดมินก็คอมเมนต์ไม่ได้แล้วก็ตัวเพจเองก็คอมเมนต์ไม่ได้ด้วยเหมือนกันอันนี้คือเหงาเลยนะคะเนาะพี่เบียนแฟนเพจสวัสดีค่ะคุณทัศนีค่ะนี่ขออภัยด้วยนะคะเนาะธนาวดีแหวนเพชรสวัสดีค่ะณฐานุทองภูค่ะธนาวดีแหวนเพชรบอกพี่เพนสวัสดีจ้านะคะขอบคุณมากๆค่ะมากเลยทุกกำลังใจเลยนะคะเนาะก็ทักทายเป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะ เดี๋ยวออนแฟนเพจก็ทักทายคุณขวัญทัศนีสายบุญสวัสดีค่ะคุณไทยนะคะเนาะส่งกำลังใจให้กันเนาะทักทายกันเป็นกำลังใจให้กันนะคะชื่อตุลแล้วไงน่ารักป่าบอกน้องสาวลาน้องสาวลาสวัสดีค่ะคุณน้องวงเดือน คำ วิขอสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณวงเดือนบอกจ้าเอจ้าเอนะคะจ้าเอจ้าเอค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณวงเดือนนะคะเนาะขอบเท่าไหร่นะคะเนาะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ช่วงนี้ไม่ได้วิ่งนะคะเนาะก็วราพรหนูคงบอกปุ้ยปุ้ยสวัสดีค่ะใจให้ดีออนได้เลยขอบคุณมากๆค่ะนอนตามสบายเลยนะคะเนาะพี่เป็นแฟนเพจบอกสวัสดีค่ะพี่คุณชื่อตุ่นนะคะก็ทักทายกับพี่ตุ่นชื่อตุ่นแล้วไงหน้ามาได้เลยค่ะพี่เล็กขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะพี่เล็กนะสุดาฝนตะคุนะคะเนาะขอบคุณมากๆค่ะตอนนี้เราก็จะเห็นแอดมินของเพื่อนๆดีออนสวัสดีค่ะสวัสดีสมจิตคนสวยนะคะเนาะขอบคุณมากๆค่ะกัลยาห่วงรักบอกดีใจยายุนขาโลนะคะกนกอ่อนใจพิเชษก็สวัสดีค่ะคุณสุวารีซัฟฟอร์ดนะคะเนาะสวัสดีค่ะคุณสุวารีซัฟฟอร์ดนะคะเนาะเบียวรักชาติก็สวัสดีด้วยค่ะด้วยนะคะทักทายกับกัลยาห่วงรักนะคะธัญญาแฟนเพจสวัสดีค่ะคุณสุวารีก็ทักทายกับพี่ชัดเจนนะคะเนาะชัดเจนลูกผู้ชายเลิฟไทยแลนด์แฟนเพจนะคะเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะเนาะก็เป็นกำลังใจกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะของดีออนก็ยังดีหน่อยเลิฟไทยแลนด์แฟนเพจสวัสดีครับดีออนสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ชัดเจนลูกผู้ชายเลิฟไทยแลนด์นะคะอุ้ยของพี่ชัดเจนก็ยังคอมเมนต์ได้ปกติเนาะกัลยาของรักก็ทักทายพี่สวัยมาดาสวัสดีทักค่ะขอบคุณมากๆค่ะพี่ประตูโขงโฟนนะคะเนาะเดียวรักชาติสวัสดีค่ะน้องรักนะคะทักทายกับเขยบ้านนอกนะคะกัลยาห่วงรักบอกกระดงออนใจไปค่ะน้องก็ทักทายนะคะเนาะทักทายเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณ กำลัง